สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ เจ้าคุณนอครับ นรราชมานิตครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ตอหางสั้นนะครับ ครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ องค์นี้ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มารับชมกันครับ นี่ครับเบื้องต้นครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ จุดตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ต้องมีทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะตอสั้นตอยาวครับ หรือจะเป็นลายผ้า หรืออูขีดครับ มันมีสองแม่พิมพ์นะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อทองคำครับ มี องค์นี้เป็นหลังลายผ้านะครับ ชมครับรัศมีหูต้องมีนะครับ นี่ครับ เป็นตะกาวเลยครับ สองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งมากหน่อยครับข้างนี้เล็กน้อยครับ ต้องดูธรรมชาติให้ออกนะครับ เป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำครับ ครับ ครับผมได้มาหลายสิบปีแล้วครับ ได้จากบ้านผู้มีบารมีครับ จุดนี้อย่าทิ้งนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ตะกาวต่างๆนี่ต้องดูนะครับ เราจะกาวหูนี่ครับสำคัญนะครับ เป็นรอยกาวพิมพ์ในแม่พิมพ์ครับ แล้วเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนครับ ผมถ่ายชัดนะครับ ผมชัดนะครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนท่านดูนะครับ ธรรมชาติครับท่านต้องดูให้ออกนะครับ เพราะเหรียญนี้มันมีเหรียญฝีมือครับ แต่เป็นเนื้อแค่เนื้อทองแดงครับ ที่ผมพบเจอครับ เขาบอกของเขาแท้นะครับ แต่ผมพูดไม่ได้ครับ แท้ใครแท้มันครับ ต้องแท้แบบ ทางวัดเขาสร้างเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แท้แบบที่เขาทำขึ้นมาเองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านตะกาหูนี่ต้องดูนะครับ ทุกองค์ก็จะต้องเป็นแบบพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะของเจ้าคุณนอครับ อันนี้เขาเรียกต่อหางสั้นครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ ตรงปลายตัวทอนี่เขาจะยุบนะครับไอ้ต่อเต่านี่ครับ เขาจะยุบเล็กน้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับรายละเอียดครับ จุดนี้ทิ้งไม่ได้ครับ พระรุ่นนี้เขาเป็นสองขอบนะครับ หน้าหลังเป็นสองขอบครับ ดูครับ เป็นสองขอบนะครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ห่วงหูนี่ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ต้องดูครับ ลักษณะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ครับ ดูครับ ชมโดยรอบเลยครับ ครับ ปั๊มไปเยอะๆมันอาจจะมีการแตกหรือยังไงก็ได้แต่ลักษณะทุกความคงเดิมยังต้องอยู่อย่างครบถ้วนครับ เขาเรียกต่อหางสั้นครับนี่ครับ มันมีต่อยาวต่อสั้นครับ ธรรมวิกโกครับวิกโกครับ ชมได้ครับเจ้าคุณนรรัตน์ราชามณีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำนะครับ สร้างจำนวนไม่เยอะหรอกครับ ผมพบเจอเนื้อเงินเนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำเนื้อเงินครับแล้วเนื้อทองแดงรมดำครับมีครับ นี่ครับ ส่วนในนาคนั้นมีไม่หรือไม่มีหรือไม่เนี่ยอีกรุ่นหนึ่งเขามีครับหลังอู่ขีดเขาจะมีเนื้อนาคครับแต่ผมพบเจอเท่านี้ครับผมก็เล่าตามที่ผมเจอนะครับ ผมพบเจอแต่เนื้อทองคำครับ แล้วก็เนื้อเงินครับเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงผมก็ได้จำหน่ายจ่ายแจกไป มากพอสมควรแล้วครับหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ ครับแต่เนื้อทองคำนี่ก็ยังอยู่ครับและเนื้อเงินก็ยังมีครับนี่ครับจุดนี้อย่าทิ้งนะครับ จุดเข็มนี่ครับอย่าทิ้งนะครับ ดูให้ดีนะครับตะกาวหูต้องมีทุกองค์นะครับ รัศมีเสี้ยนเขาธรรมชาติต้องให้นะครับ ดูครับตอสั้นต้องสั้นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเขายุบนะครับ ตรงปลายตัวตอเขายุบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจอย่างอื่นท่านต้องพิจารณาอย่างละเอียดครับ ดูรอยโดยรอบครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำครับ ทองคำแท้ครับ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วครับยืนยันครับ ครับ ดูครับสวยไหมครับนี่ครับ นี่ครับต่อสั้นครับนี่ครับเห็นไหมรอยยุบครับ เป็นยุบเป็นหลุมนะครับ ดูแลวจะเข้าใจครับ องค์รุ่นนี้เป็นสองขอบหน้าหลังสองขอบนะครับ ครับเนื้อเกินต่างๆท่านก็ต้องดูนะครับ ดูเป็นองค์ประกอบครับ แต่ไม่เป็นข้อยุติที่ 100% ครับแต่ตะกาวหูนี่ครับเส้นตรงนี้ครับ ต่อเต่านี่ครับความคมชัดต่างๆครับต้องชมและฟังอย่างเข้าใจ ดูให้เข้าใจครับ เพราะเหรียญนี้มันมีเหรียญฝีมือ หลากหลายนะครับ ผมพบเจออยู่ครับ ทำท่าจะมาปล่อยให้ผมนะครับผมจะเอาทำไมให้เปล่าๆยังเอาไม่ได้ครับเพราะเราดูเป็นครับ ของก๊อปก็คือของก๊อปครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับมันมีของก๊อปแล้วนะครับแต่เนื้อทองคำผมยังไม่เจอนะครับเนื้อเงินก็ยังไม่เจอครับเจอแต่เนื้อทองแดงครับที่ของก๊อปครับ เขาจะมาให้บูชาครับบอกผมยังไม่ชอบครับ ตอบแค่นั้นนะครับ มากกว่านั้นไม่ได้ครับ เพราะวงการนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่รู้ใครใช้มาครับ วงการนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ปล่อยเหรียญแท้ไปเขาบอกว่าไม่ดีครับ พระไม่ดีหรือคนพูดไม่ดี ครับ ท่านเป็นอริยสงฆ์นะครับ ท่านเป็นอริยสงฆ์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ ครับ นั่งสมาธิเจริญภาวนาครับจนได้อภิญญาถึงกล้ามาปลุกเสก วัตถุมงคลให้เราเช่านะครับยังบอกว่าพระแท้บอกพระไม่ดีครับ แต่ของที่ไม่ดีจริงๆเนี่ยเขาจะมาปล่อยให้เรานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมไม่อยากพูดนะครับเรื่องสังคม พระนี่ครับ วงการพระเนี่ยไม่ธรรมดาครับผมเจอมา30 กว่าปีแล้วครับ เจอมา30กว่าครับ30กว่าปีแล้วครับเจอสิ่งแปลกๆมันเยอะนะครับสตอรี่ก็เยอะครับ ท่านชมแล้วอย่างฟังอย่างเข้าใจครับถ้าท่านจะสะสมท่านต้องดูให้ออกนะอย่างนี้แท้1,000,000%ครับนี่ครับธรรมชาติเขาให้เนี่ยครับ ดูครับผมถ่ายชัดนะครับ แล้วองค์นี้เป็นพระทองคำมันเห็นง่ายครับเห็นชัดครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับสตอรี่ต่างๆมันเยอะนะครับ นี่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ท่านพิจารณานะครับ ผมไม่ได้ให้ใครเชื่อผมนะครับ ท่านต้องเชื่อความสามารถและสติปัญญาท่านเองเป็นองค์ประกอบด้วยครับ เราทำความเข้าใจไปด้วยกันครับแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับตะกาหูนี่อย่าทิ้งนะครับเข็มนี่อย่าทิ้งนะครับ มันต้องไม่เบลอนะครับ เป็นเข็มครับต่อเต่านี่ก็ดูนะครับตัวหนังสือและองค์พระต่างๆเนี่ย ในซอกต่างๆท่านต้องดูครับพิจารณาครับ ต้องหาให้มันเพิ่มเติมเองด้วยครับชมอย่างเข้าใจครับมีรัศมีต่างๆเห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดนะครับ รัศมีนี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับผมหมุนให้ท่านดูก่อนครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมด้านหลังครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับดูธรรมชาติเอาให้ออกนะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ บอจะไปฟังเขาเล่าจำเขามามันไม่ได้ครับ สตอรี่มันเยอะครับ แต่ไปฟังคนมีชื่อเสียงครับมันชื่อเสียงดีมันอยู่ที่ดีที่พระนี่ครับไม่ได้ดีที่คนนะครับ ครับดูดิดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับถ้าพระแท้พระดีมันก็ของพระแท้แหละครับ แต่พระแท้มันบอกไม่ดีนะครับ พระท่านจะปลุกเสกพระท่านต้องมีอภิญญาพอสมควรนะครับ ท่านจึงปลุกเสกให้เรามาเป็นของวัตถุมงคลครับให้เราบูชาครับ ให้เราห้อยติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงด่าใครหรือว่าใครนะครับ ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับเรามาชมด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับ รูปเงาเห็นไหมครับนี่ครับรูปเงาครับ รูปเงาครับ รูปเงาขององค์พระครับผมพยายามถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับนี่ครับเป็นรัศมีนะครับเนี่ยครับรัศมีครับ เป็นรัศมีนะครับเห็นไหมครับแสงนะครับรัศมีครับ นี่ฐานครับ นี่รูปเงาครับพระนี่ครับเศียรครับท่านเศียรท่านครับ มันกระแทกลงครับมันถึงเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้ครับดูครับขอบข้างต้องดูด้วยนะครับ ดูครับเส้นรัศมีต่างๆครับนี่ก็สองขอบเหมือนกันครับหน้าหลังสองขอบ แต่สองขอบจะแตกต่างกันไปนะครับดูครับ รัศมีต้องมีทุกองค์นะครับอันนี้รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นลายผ้านะครับ นี่ครับนี่เขาตรงนี้เขาเรียกลายผ้าครับผมจะชี้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดูอย่างเข้าใจครับชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ มันเป็นเส้นริ้วๆนี่ครับเขาเรียกลายรุ่นลายผ้าครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนี่รูปครับนี่เศียรท่านครับเห็นไหมครับรูปเงาครับ ครับ ครับต้องมีนะครับเพราะเหรียญปั๊มครับ เงินก็มีครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำไปทีละองค์ให้ท่านดูครับ ท่านดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับทุกวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ เพราะตั้งแต่ปี 3536 มามันมีเทคโนโลยีเข้ามาครับเห็นไหมครับรูปเงานี่ครับ ท่านพอดูได้อยู่นะครับ ผมชี้ให้ท่านดูชัดๆนะครับนี่ครับนี่เศียรท่านครับ นี่ครับ นี่องค์พระครับนี่ครับนี่เทียบฐานครับ นี่บุงรวยเข่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ปลอดภัยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับไม่สามารถจะทำได้ครับ มิติแสงก็ทำไม่ได้ครับมันจับยังไงก็ไม่เจอครับ นอกจากเขาเป็นในพิมพ์เท่านั้น ครับดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นว่าเศียรท่านนะครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ฐานครับ ท่านต้องดูเงาด้วยครับพระอย่างนี้ดูแล้วปลอดภัยนะครับ การสะสมง่ายขึ้นครับถ้าท่านมีความรู้ครับห่วงหูนี่ก็อย่าทิ้งนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มันเก๊ไม่ง่ายหรอกครับมันก๊อปไม่ง่ายหรอกครับพระอย่างนี้มันก๊อปได้เงามันก็ก๊อปไม่ได้หรอกครับ มันก๊อปเงาไม่ได้หรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่เป็นเหรียญทองคำครับ ทองคำแท้ครับผ่านการตรวจสอบมาแล้วครับ ยืนยันครับ เหรียญนี้แท้ 1,000,000% ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับไม่ใช่แท้องค์เดียวนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ขอบข้างเหรียญครับจะดูไหมครับ ขอบข้างเหรียญมันไม่ใช่ผมจะไม่สร้างวาทกรรมครับ มันทำไม่ได้หรอกครับสองขอบหรอกครับขอบหน้าหลังมันก็ทำไม่ได้แล้วครับ ขอบข้างก็ดูเป็นองค์ประกอบครับ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่กล้าถ่ายขอบข้างให้ดูแหม วาทกรรมมันเยอะเหลือเกิน มนุษย์เรา เป็นเก่งแค่คนเดียวเลยเก่งในกลุ่มกวนแก๊งเดียวเท่านั้นเหรอ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ไม่ต้องฟังสตอรี่มากครับ นี่ครับจะเอาตรงไหนก็เอานะครับ ผมถ่ายท่านดูทุกมุมกล้องนะครับ พระผมไม่กลัวกล้องนะครับ กลัวคนที่พูดไม่จริงเท่านั้นแหละครับ คนที่ไม่มีสัจธรรมครับ คนที่มุสาทั้งหลายนะโปรดเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปด่าใครนะครับ ถ้าคนใดทำก็เป็นอย่างนั้นครับ นี่ครับคมชัดไหมครับ สวยไหมครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับนี่ครับเส้นนี้ครับ นี่ครับตอนนี้เขาจะยุบเล็กน้อยครับ รัศมีเงาครับหูครับ เป็นรัศมีเห็นไหมครับ ปั๊มกระแทกครับ เป็นเงาไปถึงข้างหลังครับอย่างที่ผมชี้ให้ดูอย่างที่ผ่านมาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ และฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ ถ้าผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องนะให้กับท่านผู้ที่ดูเป็นเขารู้ครับ เขาจะพูดความจริงหรือไม่อยู่ที่สุดแท้แต่เขาแล้วครับ ฟังดีๆครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องใช้สติของท่านเองด้วยนะครับ อย่าไปฟังเขาลองจำเข้ามาครับ ส่วนตัวผมก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ต้องฟังครับ อย่างชมอย่างมีสติและฟังอย่างมีสติครับ พิจารณาอย่างมีสติท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ผมยืนยันนะครับ ครับ ถ้าใครมีอย่างนี้เอามาลงเลยครับ ครับ เอามาลงครับ เอาลงสู่สาธารณะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง ครับ นี่คือเจ้าคุณนอ หลังลายผ้าครับเส้นขีดๆนะครับเขาเรียกหลังลายผ้าครับเพราะมันมีสองพิมพ์นะครับ อุขีดก็มีครับ เดี๋ยวผมจะค่อยทยอยลงไปทีละเหรียญครับ ให้ท่านดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ